ไกลหรอกนะ มองไปข้างหน้า ทุกวันต้องดีขึ้นไป
โอ้เบา นี่มาแต่น้อย
สวัสดีครับครับ
อ๋อดีครับดีครับโอ้ไม่ใช่คนไม่ใช่คนบ้านเรา
สวัสดีครับ สวนลุงเหรอฮะ
มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพครับ
อ๋อ
พอดีมาเดินดู สวนแถวนี้หน่อยฮะเห็นต้นมงต้นไม้นี่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
ลุงสงสัยนะว่าพวกหนุ่มๆนี่เข้ามาบ่อย
เขาเข้ามาทำอะไรกันนะลุง
นึกว่าจะมาลักต้นไม้
โอ้ยผมจะมาลักทำไมผมจะมาตัดทำไมต้นไม้
ไม่แน่เดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้นี่ดูหน้าดูตากันมันบอกไม่ได้
หน้าตาดีขนาดนี้จะมาขโมยตัดต้นไม้ลุงมันไม่ใช่
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่
มันไม่ใช่ครับลุง
เออขอโทษขอโทษขอโทษ
ขอโทษขอโทษเข้ามาในสวนลุงไม่ได้ไม่ได้บอกกันก่อน
ไปยังไงมายังไงครับ อ๋อ
พอดีมาดูเห็นเขาบอกว่าต้นไม้แถวนี้เมื่อก่อนนี่เขาบอกว่า คนมันไม่ค่อยจะปลูกกันเพราะว่าเวลาจะปลูกนี่ก็ติดขัดปัญหาเยอะเวลาจะตรงจะตัดเนี่ยก็ปัญหาเยอะแล้วยังลุงยังจะมากลัวผมมาตัดต้นมงต้นไม้ลุงอีกเขาเขาไม่จงไม่จับกันเหรอลุง
อ๋อ คิดว่ากฎหมายใหม่ออกแล้ว
อืมมันมีเรื่องของกฎหมายใหม่ด้วย
ลุงก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่ก็บอกว่าถ้าปลูกในที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์
อืม
นสสามนี่ตรงนี้นสสาม ที่จะโนด
อ๋อ
แต่เดิมคนไม่ไม่ไม่อยากปลูกหรือมีแล้วก็ไม่อยากตัดเพราะตัดไม่ได้แต่ตอนนี้ก็บอกว่าลุงก็ยังไม่เข้าใจว่า
อืม
มันมีตื้นลึกหนาบางขนาดไหนแต่เขาบอกว่า
อืม
ถ้าอยู่ในที่ดินมีเอกสารสิทธิ์
ครับ
ตอนนี้ตัดได้
แต่มันเพิ่งมามันเพิ่งมาตัดได้ปลูกได้ใช่ไหม
อ่าแต่ลุงนี่มันมีมาก่อน
เมื่อกี้ที่ลุงบอกว่าเขาเพิ่งให้ตัดได้เพิ่งให้ปลูกได้ในที่ดินของตัวเองแล้วเมื่อก่อนที่เขายังไม่อนุญาตเนี่ยทำไมลุงถึงปลูกถึงมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆผมว่าอายุเนี่ยน่าจะเกิน สี่สิบห้าสิบ ปีในพื้นที่ของลุงแบบนี้ฮะ
คือป่ามันมีเดิมอยู่แล้วที่ คนอื่นเจ้าอื่นเขาตัด ลักตัดลอบตัด
อืม ลักลอบตัด
แต่ครูนี่เป็นคนที่รักต้นไม้
ครับ
รักต้นไม้ อยากให้มันอยู่กับคู่กับสวน
อืม
สวนจะได้ชุ่มชื้น ยึดคำของในหลวงท่านรัชกาลที่เก้า
อืม
ตรัสไว้ปีสองสี่นู้น
อืม
ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
อืม
ก็สามอย่างก็ประโยชน์ตรงตัวอยู่แล้วใช้สอยทำไม้เศรษฐกิจไม้ผลแต่อย่างที่สี่นี่นะดินนี่ชุ่มชื้น
ครับ มันเหมือนมีประโยชน์แฝงขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง
เออ ดินชุ่มชื้นมันรักษาน้ำในดินต้นไม้อะไรพืชเนี่ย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 ลุงเก็บปักเหลียงมานี่
โอ้นี่มีใบเหลียงด้วยและที่คุณลุงบอกว่ามีป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนี่ยก็มีพวกใบเหลียงมีพวกพืชผักต่างๆด้วยใช่ไหมฮะ ในพื้นที่ของลุงเนี่ยนะ เดี๋ยวต้องให้ลุงพาผมไปดูหน่อยนะครับ อยู่ตรงไหนฮะลุง
เชื่อแล้วนะครับว่าที่ดินของคุณลุงเฉวียงชูเซ่งมีพืชผักและต้นไม้หลากหลายชนิดจริงๆครับเดินไปเดินมาให้ความรู้สึกราวกับอยู่ในป่าอาจจะด้วยความชุ่มชื้นจากการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างคือมีทั้งไม้ใช้สอยซึ่งเป็นพืชโตเร็วนำมาใช้ในครัวเรือนได้หลากหลาย ไม้กินได้อย่างพืชผักสวนครัวที่เน้นนำมาบริโภคในครอบครัวและไม้เศรษฐกิจปลูกเพื่อขายเป็นรายได้เลี้ยงปากท้อง ซึ่งไม้ทั้งสามชนิดนั้นให้ประโยชน์ที่สี่ร่วมกันก็คือความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื้นของดินบริเวณโดยรอบ แต่ที่ผมรู้สึกว่าแปลกและน่าสนใจก็คือวิธีการปลูกผสมผสานแบบคอนโดของคุณลุงนี่แหละครับ
จะทำยังไงฮะ
คือแนวคิดก็มาจาก มีพื้นที่น้อยในเมืองใช่ไหมเขาก็สร้างคอนโด
อ่า อ่า
พอสร้างคอนโดเรามีพื้นที่ทำสวนน้อยก็ปลูกพืชแบบคอนโด
คือในพื้นที่จำกัดเนี่ยเราใช้ประโยชน์
ในจำกัดหนึ่งไร่
ตั้งแต่บนลงมาล่างจนชั้นใต้ดินได้เลยอย่างบนเนี่ยเป็นยังไง
บนลงมาล่าง ครับ บนสูงสุดก็อย่างตะเคียนทอง
อย่างนี้ตะเคียนทองอืม
ต้นสูงสุดพวกสะเดาเทียม
อืม
ถัดลงมาเป็นไม้ผลประเภทสูง
ไม้ผลที่ต้นสูงๆหน่อย
ต้นสูงสูงเช่นสตอทุเรียน
มีทุเรียน อ่า
ทุเรียนบ้านนะนะ
ครับ
ทุเรียน ไม้ผล ลำดับถัดลงมาอีกก็มีพวกมังคุด
ครับ ไม้ผลที่ต้นระดับกลางๆมังคุดลองกอง
ลองกอง ครับ ลังสาดพวกไก่ มะยงชิดพวก
อืม
มะปริงมะปราง
แล้วต่ำลงมาอีกมีอีกไหมฮะ
ต่ำลงมามีก็มีอีกนะครับก็คือครับพวกมะนาว
ยังมีอีกเหรอลุง พวกมะนาว
พวกกล้วย
พวกกล้วยอืม
แล้วก็ต่ำติดดินเลยทีนี้
ติดดินเลยก็จะมีผักกรูด
ติดดินก็คือผักกูด ผักกูดผักเหมียง
ผักเหมียงหรือใบเหลียงอ่าครับ
ใบเหลียง ผักกูดหรือผักอื่นๆที่อยู่บนพื้นดินระดับราบ
อ่า ครับ แล้วใต้ดินก็ยังทำได้อีก
ใต้ดินก็ยังมี
อืม
ขมิ้น
ขมิ้น
ตะไคร้
ตะไคร้
ของในครัวนี่พวก
มันนะ
มันพวกมันพวกกินหัวพืชกินหัวเราก็ใช้
อ๋อก็คือในใต้ดินเราก็ยังสามารถ อืมเอามาปลูกพืชของเราได้
ชั้นล่างสุด แล้วบันไดก็มีอีก
บันได
บันไดคอนโดก็พืชเลื้อย
อ๋อพวกพืชเลื้อยก็ยังสามารถไต่ขึ้นไปได้อีก
อ่าอ่า นี่พริกพริกพลูพวกนี้นะ
นี่ อืมอันนี้ก็
มะระ ก็ปล่อยให้ขึ้นไป
อืมนี่พริกไทย
อ่าพริกไทย
อ่า
อ่าก็ช่วยกัน
อืม
แต่พืชต่างๆนี่มันต้องเอื้อกันช่วยช่วยเหลือกัน
อืมมันสามารถปลูกด้วยร่วมกันได้
อ่า ช่วยเหลือ พึ่งพาอาศัยกัน
ต้องพาใส่กัน
อ่าก็หลักง่ายๆพื้นที่น้อยๆ แต่ปลูกให้ได้ปริมาณเยอะๆ
เรียกได้ว่าเปลี่ยนความคิดของผมเลยทีเดียวเลยครับ ในพื้นที่จำกัดเราสามารถปลูกพืชได้หลากหลาย ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า ตั้งแต่พืชสูงๆที่ใช้พื้นที่สูงขึ้นไปประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เมตร ไปจนถึงพืชที่อยู่ใต้ดินกันเลยเลยครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยต้นนี้ปุดเขาเรียกปุดรู้จักทับปุดใช่ไหมพังงา
ทับปุดอ่าทับปุด
อ่าปุด ถ้าต้นใหญ่เรียกว่าปุดช้าง
ปุดช้างแล้วมีต้นวิสัชนาไหมฮะ
ถ้าต้นเล็ก ไม่มีไม่มีอันนั้นปุดฉา
อ้าว
<laughs> ปุดฉา
ลุงลุงลุงเดี๋ยวแป๊บนึง ทอนบอกว่าอย่าเพิ่งเดิน
อ๋อ
มันบอกว่าแป๊บ
แป๊บอ่าได้เนี่ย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 ที่ใช้แกง เนี่ยแกงได้
อืมอันนี้คือ
ตระกูลเดียวกับข่าปุด
อ๋อนี่ก็คือปุดเหมือนกัน
เอาหน่อของมันหน่อวันนี้ครูไม่พาเครื่องมือแต่จะถอน นะจะถอนขึ้นมา
อ๋อ อุ้ย อืมอ๋อนี่คือกินได้
บอกเอาไอ้ยอดข้างใน แกง
อ๋อต้องปอกก่อน
ครับ พวกเดียวกับไอ้พวกข่าขิงนะ
อืม
หรือที่ถ้าเราไปเกาะเกร็ด
ครับ
มีอะไรนะ
หน่อกะลาอ๋อแบบนี้เหรอ
หน่อกะลาเออกะลาเนี่ยคล้ายกัน
อ๋อพันธุ์เดียวกันอ๋อขาวขาว
คล้ายกันเอาหน่อแบบเดียวกันแต่ตระกูลคล้ายกันอืม
ขาวอมชมพูเลยนะฮะ
อ่าแต่คนละประเภทแต่ว่าแกงเลียงได้แกงเลียงแกงคั่ว
อืม ตระกูลเดียวกันอืม อืมแต่นี่ต้องปอกก่อน
สุดยอด ครับ
แต่ถ้านี้กินได้เลย
สุดยอดไอ้นี่กินได้เลยแต่อย่ามากนะ
อืมเดี๋ยวมากทำไมฮะ
มันมียาง
อ๋อเนอะเดี๋ยวหมด
<laughs>
<laughs>
พืชทุกอย่างต้นไม้ทุกต้นนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย แต่ที่สะดุดตาผมมากที่สุด ก็เห็นจะเป็นบรรดาไม้ยืนต้นที่บางต้นอายุนับร้อยปี หรือแม้แต่การนำไปปลูกแซมกับสวนยางพารา ที่เรียกได้ว่าลดความเสี่ยง ไม่ต้องหวังพึ่งพาพืชชนิดใดชนิดหนึ่ง แถมเผลอๆนะครับ ไม้ยืนต้นเหล่านี้ถ้าคิดเป็นมูลค่าอาจจะสร้างรายได้ให้กับผู้ปลูกได้อย่างน่าสนใจเลยเลยครับ
จริงแล้วดูในสวนของลุงเนี่ยมีปลูกอยู่หลายอย่างแต่ว่าที่ต้นใหญ่ๆที่ผมเห็นเยอะมากอย่างตะเคียนทองเนี่ยของคุณลุงมีอยู่สักกี่ต้นฮะ
มีไข่เขียวเมื่อกี้นะ
ครับต้นไข่เขียวตะเคียนทองเป็นตระกูลเดียวกันสามารถใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน
ตะเคียนทอง พวกเดียวกันนะ ถ้าต้นที่ที่ขนาดนี้นะขนาดที่เราดูเมื่อกี้นี้ประมาณสักห้าสิบต้น
ครับ สี่สิบห้าสิบต้น
ครับประมาณห้าสิบต้น
แล้วถ้าเกิด ต้นเล็กๆล่ะฮะ
ต้นเล็กๆก็ประมาณร้อยกว่าต้น
ร้อยกว่าต้นถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณสองร้อย
ต้น ต้นเท่าต้นหมากต้นมะพร้าวเล็กๆหลั่นลงมาครับ
ต้นหมาก็ก็วงประมาณนี้ อ่า
แต่นี่นี่ประมาณห้าสิบต้น
รวมๆแล้ว แต่ถ้าเกิดรวมๆกันก็ประมาณสองร้อยได้ไหมฮะ
ประมาณสองร้อยต้น
ประมาณสองร้อยแต่ละต้นเนี่ยอย่างต้นใหญ่ๆไซส์อย่างเงี้ย
อ่า
เคยมีคนมาตีมูลค่าไหมฮะว่าแต่ละต้นเนี่ยมันคิดถ้าเกิดตีเป็นเงินแล้วมันจะได้สักต้นละเท่าไหร่
เคยมีนะเคยมี พวก จะเอาไปขุดเรือ ทำเรือยาวเรือขุด
อืม อ๋อเรือขุดก็คือเรือเอาไม้เนี่ยร่วม
โอ้โดยไม่ต้องเลื่อยขุดขุดตั้งต้นเลย
ก็คือได้ต้นไม้ชิ้นเดียวเนี่ยไม้ชิ้นเดียว
อ่าต้องยาวอย่างน้อยต้องสิบห้าเมตร
อืม
เป็นเรือแข่งเรืออะไรพวกลุงไม่รู้นะ
อ๋อ แล้วพวกนั้นประมาณเท่าไหร่
เขาจะมาเอาแสนต้น
ต้นละแสนเลยเหรอลุง
ต้นละแสนนี่ แต่ต้องยาวสิบสิบห้าเมตรนะ
ต้นละแสน สิบห้าเมตร
จาก
แล้วคุณลุงบอกว่า
ยาวสิบต้นละแสน
ในที่ของคุณลุงเนี่ยมีมีเป็นร้อยสองร้อยต้น
ประมาณห้าสิบต้นที่ขายได้นะที่ที่ที่ขายได้ขนาดนี้
ที่ขายได้แต่รวมๆแล้วมีทั้งหมดประมาณสองร้อยต้น
ประมาณสองร้อยต้น
แต่อาจจะต้องใช้เวลาในการโตอีกนิดนึง
ครับครับทยอยไปเรื่อยๆอีก้ยี่สิบสามสิบปีก็ทยอยเป็นปีๆแต่ที่
โอ
ตีราคาว่าแสนนึงประมาณห้าสิบต้น
อืม เอาแค่ณวันนี้เลยห้าสิบต้นถ้าต้นละแสนนี่ก็ห้าล้านแล้วนะลุง
ห้าสิบต้น ไม่รู้ครูครูคูณไม่ถูก
<laughs>
<laughs>
บอกได้บอกได้
แต่ไม่ขายไม่ขายไม่ขายไว้อย่างเนี้ยไว้ลูกหลาน
เมียไม่รู้เมียไม่รู้ อืมแต่ถ้าเกิดรวมๆเนี่ยสองร้อยต้น
ไว้ลูกหลาน ตีเป็นค่าได้แต่ไม่ขาย
ต้นละแสน โอ้โหยี่สิบล้าน โอ้เสีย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  <laughs>
รวยรวยรวยในใจ <laughs> รวยในใจไว้ก่อน
เราเคยคิดไหมว่าณวันหนึ่งมันจะกลับกลายเป็นมีมูลค่าขนาดนี้
คือถ้าว่าคิดนี่ก็ จะคิดก็คิดแต่ไม่ไม่ได้คิด คือคิดตอนแรกอยากจะอนุรักษ์อยากจะให้มันเป็นป่าอยู่ก่อนความอุดมสมบูรณ์ในป่านะ
คือไม่ใช่พอยต์หลักไม่ใช่จุดประสงค์หลัก อืม
ผลไม้พวกไอ้พืชต่างๆมันก็ได้ร่มได้เงาได้ความชื้นได้น้ำในดิน
ครับ
เราได้รับประโยชน์จากอย่างอื่นนะพวกอาหารการกินเราไม่ต้องซื้อ
อืม ครับ
นะพวกผักเหลียงที่ว่านี่ผักใต้ดินพวกนี้นะ
อืม
เราพวกเห็ดอะไรต่างๆมันงอกเห็ดเรางอกงอก
ครับ
เก็บเห็ดพวกสัตว์ต่างๆที่เป็นอาหารมดแดง มันชอบอยู่มดแดงพวกแมงแมลงที่เป็นอาหารอยู่ครับครับครับได้กิน
อ่า ใช่ มันชอบเนี่ยมันไต่ผมยังไงเลยตะกี้เนี่ย อืม แล้วอย่างจุดเริ่มต้นที่คุณลุงบอกว่ามันไม่ใช่จุดประสงค์หลักในการที่เราฟื้นฟูหรือว่าดูแลต้นไม้ใหญ่
นะ ครับ
ๆ แบบนี้ อะไรทำให้ลุงตัดสินใจที่จะดูแลมันให้ให้มันกลับมามีความชุ่มชื้นหรือว่าให้พื้นที่แห่งนี้มันมีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้ฮะ
ก็ต้องการเป็น เป็นตัวอย่าง ให้ชาวบ้านก็ที่เขาตัดไม้ไปแล้วมันได้เห็นว่าเราอยู่ได้ อยู่กับไอ้พวกอาหารการกินอย่างอื่นที่อาศัยในป่าเนี่ย
อืม ครับ
มันก็คุ้ม และประโยชน์ที่ได้ยิ่ง
อืม
ที่ว่ากฎหมายใหม่จะมาเนี่ย
อืม
ถ้าขายได้จริงเนี่ยมันก็ก็คุ้ม
ใช่
ต้นละสี่ห้าหมื่นต้นละแสนนี่ก็
อืม
ก็ขายได้
แล้วคิดไหมว่าพอมันมีมูลค่ามันทำให้คนเนี่ย หันมา
นี่แหละนี่แหละคือคือที่ที่ต้องการอยากให้คนหันมาให้ความสำคัญของป่า
อืม อืม คือณวันหนึ่งพอมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างน้อยๆเขาก็จะได้หันมาปลูกแม้ว่าวันหนึ่งจะตัดหรือไม่ตัดก็แล้วแต่
ใช่ใช่ใช่ตัดไม่ตัดแต่ว่าลูกหลานได้ใช้ นะลูกหลานได้ใช้เพราะผลไม้อะไรต่างๆที่เรากินอยู่นี่
อืม ครับ
รุ่นปู่รุ่นทวดปลูก
อืม
ทีนี้เราปลูกกินไม่ทันนี่เรามาคิดโดยมากคิดว่า อย่าปลูกเรากินไม่ทันแต่ทวดก็ไม่คิด
อืม ใช
ทวดก็ปลูกเขาไม่คิดเขาไม่ได้กินแต่ลูกหลานได้กินทีนี้เราลงมือปลูกไปบ้างเราไม่ได้ใช้ลูกหลานได้ใช้
่ ครับ อ่า อืม
แม้จุดเริ่มต้นของคุณลุงเฉวียง อาจจะหวังเพียงแค่ให้ต้นไม้เหล่านี้ได้ให้ร่มเงาให้ความชุ่มชื้น แต่หลังจากที่รัฐบาลได้แก้ไขพรบป่าไม้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในมาตราที่ เจ็ด ให้ไม้ทุกชนิดในที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองตามประมวลกฎหมายที่ดิน ไม่เป็นไม้หวงห้าม การปลูกหรือตัดทำได้โดยไม่ต้องขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ และหากเกษตรกรคนไหนมีแนวคิดเหมือนลุงเฉวียงที่ไม่ต้องการจะตัด อยากให้ต้นไม้เหล่านี้คงสภาพความอุดมสมบูรณ์ของบริเวณโดยรอบ ไม้ยืนต้นเหล่านี้ก็สามารถนำไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันทางธุรกิจ เพื่อขอกู้ยืมจากสถาบันการเงินได้ และจากการปลดล็อกไม้มีค่าเหล่านี้เอง ก็เชื่อว่าจะสามารถเพิ่มจำนวนต้นไม้ได้ราว สี่สิบ ล้านต้นในช่วง หนึ่งถึงสอง ปี และจะสามารถเพิ่มพื้นที่ป่า เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ เกิดประโยชน์ทั้งต่อเกษตรกรผู้ปลูก และภาพรวมสถานการณ์สิ่งแวดล้อมของประเทศไทยครับ
ด้วยสองมือของเรา ต่างล้อมรวมใจพลัง เพื่อสร้างให้เมืองไทยเรา สร้างไทยไปด้วยกัน แล้วเราจะเห็นเมืองไทยที่สดใส
ฉันยังมี